การที่เด็กๆทำอะไรไม่เหมือนคนอื่น มันทำให้เด็กคนนั้นเสียเปรียบหรือว่าโดดเด่นกว่าคนอื่นครับ วันนี้เราลองไปฟังคำตอบจากเด็กๆสองคนนะครับว่าเขามีมุมมองในเรื่องนี้อย่างไง ขอเชิญพบกับพี่อั่งเปาและน้องโป๊ยเซียนได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูพี่อั่งเปาอยู่ชั้นม หก ค่ะ หนูคิดว่าการที่เราไม่เหมือนคนอื่น อาจจะทำให้เราเสียเปรียบและโดดเด่นไปพร้อมๆกันได้ คือการที่เราไม่เหมือนคนอื่น อาจจะทำให้เราโดดเด่นเรามีความคิดสร้างสรรค์ทำในสิ่งที่แตกต่างไปจากคนอื่น เราสามารถอยู่นอกกรอบ นอกขีดจำกัดของกรอบต่างๆ ที่วางไว้ในสังคมได้ แต่การที่เราไม่เหมือนคนอื่นนี้เอง ก็จะทำให้เราเสียเปรียบ โดยเราจะถูกกีดกันจากคนส่วนใหญ่ให้ทำในสิ่งที่เหมือนเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเรามีความคิดเป็นของตัวเองเราคิดว่าสิ่งนั้นดีและสมควรที่จะทำเราก็สามารถทำได้ โดยที่มันจะไม่เดือดร้อนใคร ทีนี้เราก็จะมีความโดดเด่นของในตัวของเรา ถึงแม้มันจะแตกต่าง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องโป๊ยเซียน อยู่ชั้นม หนึ่ง ค่ะ หนูคิดว่าการที่เราไม่เหมือนคนอื่นทำให้เราโดดเด่น เราสามารถทำในสิ่งที่บางคนอาจจะไม่สามารถทำได้ สามารถสร้างสิ่งต่างๆ หรือคิดสิ่งต่างๆ นอกกรอบ ซึ่งทำให้เราได้อะไรที่ดีขึ้นมากกว่าคนอื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมครับพอเราได้ฟังแล้วก็เห็นว่ามุมมองเด็กๆเขาก็สามารถมองเห็นได้ในยุคนี้เขาก็มองเรื่องว่าความแตกต่างเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เพียงแต่ว่าความแตกต่างนั้นต้องเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ถ้าเราสนับสนุนให้เด็กเนี่ยมีมุมมองบวกในเรื่องของการสร้างความแตกต่างในเชิงสร้างสรรค์ สิ่งเหล่านั้นก็จะสร้างความเด่นให้กับลูกหลานของเรา ให้เขาประสบความสำเร็จง่ายและก็เร็วขึ้นวันนี้ครับลองไปสนับสนุนให้ลูกหลานของเรามีความโดดเด่นในเชิงบวกแล้วก็มีประโยชน์กับคนอื่นเมื่อมีเรื่องราวดีก็จะมาเล่าให้กันฟังอีกผมดรหนุ่ม HIGH ten โค้ชเด็กและโค้ชสแกนลายนิ้วมือ